อใครออกกฎหมายนี้มานะครับตอนนี้เรื่องใหญ่นะ นะครับ พรรคเพื่อไทยโวยรัฐบาลอนุทินเกียร์ว่างหลังพรบเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ฉบับใหม่เริ่มใช้แปดพฤศจิกาห้ามดื่มในร้านนอกเวลาขายก็คือเมื่อหลังหลังเที่ยงคืนต้องกลับบ้านนะ ถ้าหลังเที่ยงคืนถึงสิบเอ็ดโมงเช้าเนี่ยใครกินก็โดนคนละหมื่น นะครับแล้วก็สิบสี่นาฬิกาถึงสิบเจ็ดนาฬิกาเนี่ยช่วง บ่ายสองถึงห้าโมงเย็นก็โดนปรับหนึ่งหมื่นอันนี้มันยุ่งเลยนะครับ นะครับผมก็ไม่เข้าใจว่ากฎหมายนี้มีเจตนารมณ์ยังไงก็ฝากท่านนายกนะครับท่านนายกหนูว่าไงครับ เอายังไงล่ะครับอย่าลืมนะพวกขี้เหล้าเมายาเนี่ยนะครับเยอะนะรวมถึงผมคนเนี่ยนะครับไม่ใช่ขี้เหล้านะผมก็เป็นนักดื่ม ผมก็เริ่มเริ่มสงสัยว่าทำไมมาจำกัดสิทธิเสรีภาพ ท่านนายกครับท่านไปดูความเห็นในโซเชียลนะด่ากันด่ากันแบบมติเอกฉันท์ครับ ด่ากันมติเอกฉันท์เลยครับ นะภาษาโซเชียลเขาบอกว่ามติเอกฉันท์เลยครับไปในทางเดียวกันเลยว่าไอ้กฎหมายฉบับนี้ นะครับจำกัดสิทธิเสรีภาพ เป็นการจำกัดสิทธิเสรีภาพของของคนที่จะดื่มแอลกอฮอล์ อันนี้เขาวิพากษ์วิจารณ์นะครับเพราะฉะนั้นท่านนายกหนูนะฮะทีมงานของท่านเนี่ยผมรู้ว่าฟังรายการผมอยู่ลองกลับไปคิดนะแล้วก็เดี๋ยวท่านกลับจากสิงคโปร์มาไม่รู้กลับหรือยังนะท่านลองไปคิดดูนะครับว่ากฎหมายนี้ออกมาทำไม มีเจตนาอะไร กลั่นแกล้งพวกขี้เมาหรือเปล่า นะครับเพราะขี้เมาในประเทศเนี่ยเยอะแยะนะ นะครับและที่สำคัญนะครับ เจ้าสัวจะเดือดร้อนนะครับ เจ้าสัวเนี่ยที่ขายเหล้าขายเบียร์เนี่ยสปอนเซอร์ใหญ่ของรัฐบาลนะ นะสปอนเซอร์ทุกรัฐบาลนะครับ นะครับไม่ว่าเจ้าสัวเจริญเจ้าสัว อ่าเบียร์สิงห์หรืออะไรต่างๆนี่มันสปอนเซอร์ใหญ่รัฐบาลทั้งนั้นนะทุกรัฐบาล นะท่านเจ้าสัวทั้งหลายเนี่ย นะครับเบียร์หลายๆยี่ห้อเหล้าเหล้าผงเหล้าขาวอะไรนี่มันจะนะเดือดร้อนอ่าสปอนเซอร์รัฐบาลหรือเปล่าจะขายเหล้าขายเบียร์กันยังไง นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องใหญ่นะ ยอดขายจะตกไหมแล้วก็บรรดาขี้เมาชาวนักดื่มทั้งหลายนี่มันจะยังไงกันนะครับ นะพี่น้องประชาชนนะครับที่ชอบดื่มทั้งหลายช่วยกันแสดงความคิดเห็นเจ้าของร้านอาหารภัตตาคาร นะครับเมื่อกี้โทรไปถามพรรคพวกเขามีร้านเหล้าร้านอาหารฟังเพลงผับต่างๆก็โทรไปก็บอกพี่เด ฝากถึงนายกหน่อยไอ้กฎหมายนี้ออกมาทำไม แล้วมันมีประโยชน์อะไรยังไงนะครับนะครับว่าเนี่ยไปจำกัดสิทธิเสรีภาพครับปกติผมกลางวันก็ไม่ค่อยกินนะ ยกเว้นไปเจอพรรคพวกกันก็เอาไวน์กันไปนะครับนะสองสามขวดอะไรต่างบางทีตั้งแต่เที่ยงยาวไปถึงเย็นอะไรนี่ก็มี นะครับเพราะนั้นเนี่ยมันก็จำกัดสิทธิเสรีภาพหรือเปล่า แล้วก็ร้านอาหารจะเจ๊งไหมทุกวันนี้ก็ลำบากอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวนี้ร้านอาหารเนี่ยพรรคพวกผมที่ทำเนี่ยก็ลำบากครับทำมาหากินยาก บางร้านก็ต้องเปลี่ยนเป็นอะไรนะครับมีเด็กบ้างเด็กดิ้งบ้างบางคนก็ไปแล้วนะไปค้าบริการอะไรต่างๆเขาอีกมีผู้หญิงให้บริการต้องทำเป็นคล้ายๆเหมือนเป็นเป็นซ่องเป็นซ่องอะไรไปเลยนะต้องบริการเสริมนะครับนะเพราะว่ามันทำมาหากินยากอยู่แล้วเดี๋ยวมันจะกลายว่ามันต้องเป็นเอ่อมีขายบริการทางเพศอะไรกันหมดนะนะครับแล้วนี่ยังห้ามดื่มเหล้าอีกนะแล้วคนออกไปกินข้าวอะไรข้างนอกบ้านเนี่ยผมเนี่ยเป็นคนที่มีงานสังสรรค์ก็พอสมควรน่ะ มันก็ต้องมีกินเหล้ากินเบียร์กินไวน์กันถ้าไม่ไปถ้าไม่ได้กินเป็นไงแล้วกินแล้วมันเป็นไงมันไม่สุดอ่ะ นะไอ้หลังเลิกงานนี่คนกินเหล้ากินอะไรกันเยอะแยะเนี่ยจะเอายังไงกันจะเสียคะแนนนิยมไหมท่านนายก พรรคภูมิใจไทยตอนนี้เรตติ้งกำลังดีนะแซงนะครับนะนะครับพรรคภูมิใจไทยพรรคน้ำเงินนี่กำลังแซง นะครับนะครับแล้วก็กำลังบดขยี้กับพรรคแดงพรรคเพื่อไทย นะครับแล้วก็ตอนนี้คะแนนนิยมเนี่ยทางการเมืองเนี่ยมีสองพรรค ก็คือส้มกับน้ำเงินเนี่ยโอ้โหไปคู่กันเลยครับ นะครับนะนะครับสโลแกนพรรคส้มก็คือมีเราไม่มีเทา เวลาเลือกตั้งอาจจะเรียกอะไรมีส้มต้องมีน้ำเงินผมดูแล้วจะไปงั้นนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคะแนนนิยมเนี่ยนะถ้าเราดูสำนักโพลต่างๆนะ นะครับจะเห็นชัดเจนว่าน้ำเงินกับส้มนี่คู่กันเลยครับ คะแนนพุ่งทั้งคู่สสเขตในกรุงเทพนะครับ เมื่อเช้านี้ผมได้คุยกับ นักการเมืองนะครับในพรรคใหญ่ๆเนี่ยเขาบอกว่าผลการสำรวจของพรรคการเมืองเนี่ยพบแล้วก็บอกว่า สมัยหน้าการเลือกตั้งอีกสี่เดือนข้างหน้าเนี่ยสี่ห้าเดือนเนี่ย นะครับพรรคที่จะได้คะแนนนิยมในกรุงเทพทั้งหมด คือพรรคส้มก็คืออาจจะกวาดเลี่ยมทุก กวาดทุกเขตไม่มีเหลือเลย นะครับคราวที่แล้วได้เขตหนึ่งลาดกระบังชนะไปสี่คะแนนท่านอะไรรัฐมนตรีอะไร เขาเรียกอะไรชื่อน้ำหรืออะไรจำไม่ได้แล้วมีคนในลาดกระบังได้ชนะไปสี่คะแนนแต่เขาบอกการเลือกตั้งอีกสี่ห้าเดือนเนี่ยส้มจะกวาดเลี่ยมทั้งกทมจะกลายเป็นส้มทั้งกรุงเทพ นะครับนะแล้วก็บรรดาในต่างจังหวัดสำนักโพลของพรรคการเมืองก็บอกว่า เขตหนึ่งเกือบทุกจังหวัด จะเป็นของส้มก็เขตเขตหนึ่งคือเขตเมืองเขตเขตที่เจริญที่สุดนะ จะเป็นของส้มหมด นะครับนะแล้วก็พรรคที่มาลำดับเออเขาเชื่อกันว่านะครับเนี่ยสำนักโพลต่างๆเนี่ยส้มสองร้อยอัพ นะครับคะแนนนะสองร้อยอัพน้ำเงินร้อยกว่า เพราะฉะนั้นแนวโน้มในการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยถ้าถ้ามีการเลือกตั้งวันนี้ก็คือส้มน้ำเงินเนี่ยแน่นอนมีโอกาสที่จะไปด้วยกันเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าทั้งส้มทั้งน้ำเงินเนี่ยเวลาพูดพูดอะไรต่างๆเนี่ยมันจะคล้ายๆกัน นะครับและไอ้เรื่องอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยไม่ไม่มีละนะสำหรับส้มจะอภิปรายไม่ไว้วางใจน้ำเงินไม่มีเหลือแต่แดงแดงจะอภิปรายไม่ไว้วางใจน้ำเงินหรือเปล่า เพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้มันเป็นแบบนี้ นะครับนะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยส้มกับน้ำเงินเนี่ยไปทางเดียวกัน นะครับกระสงกระแสต่างๆเนี่ย เรตติ้งก็พุ่งไปด้วยกันไปทั้งคู่ นะครับนี่คือสถานการณ์การเมืองเพราะฉะนั้นก็ฝากนะครับเรื่องเรื่องไอ้นโยบายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นี้จะยังไง แล้วก็จะกระทบ นะครับจะกระทบต่อการท่องเที่ยวไหม นะครับอันนี้ก็ฝากฝากนะฮะไอ้ประกาศฉบับใหม่เนี่ย นะครับเนี่ยหลายๆคนเนี่ยเขาก็ถามกันนะครับว่ามันอะไรยังไงกันเนี่ยนะเรื่องนี้มันเรื่องใหญ่นะ เอายังไงบางคนไปเพ่งเล็งที่ตำรวจนะครับบอกเดี๋ยวตำรวจจะไปรีดไถตังค์บ้างอะไรบ้าง นะครับผมได้มีโอกาสคุยกับตำรวจนะครับตำรวจก็บอกไม่มีอย่าไปเพ่งเล็งตำรวจ ไปเพ่งเล็งคนอื่นบ้าง เดี๋ยวนี้มีอะไรเกิดขึ้นในสังคมเนี่ยพวกก็จะเล็งเป้าไปที่ตำรวจเนี่ยเพราะว่าต้นทุนต่ำว่าเดี๋ยวพอมีกฎหมายอะไรมาพอมีลู่มีทางก็เอาไปทำมาหากินหมดไม่ใช่นะครับอย่าไปมองตำรวจในแง่ร้ายตำรวจนี่เป็นแค่ผู้บังคับใช้กฎหมายก็ต้องไปถามว่ารัฐบาลเนี่ยออกกฎหมายเนี่ยมาเนี่ยวัตถุประสงค์อะไร นะครับมีวัตถุประสงค์อะไรครับเช่นป้องกันอุบัติเหตุอาชญากรรมหรือว่าอยากให้อยากให้ผัวกลับบ้านไปดูแลเมียหรือยังไงหรืออยากให้ไม่มีไม่มีปัญหาครอบครัวไม่ไม่มีปัญหาสุขภาพไม่ต้องเจ็บป่วยหรือยังไงหรืออยากให้ให้ผัวเมียกลับบ้านหรือไงไม่ไม่อยากให้ผัวไปนั่งกินเหล้าดึกหรือยังไงผมก็ไม่รู้กฎหมายฉบับนี้นะ นะครับก็ฝากนะรัฐบาลไปดูแลนะครับว่าออกกฎหมายมาเนี่ย เนี่ยเราไปดูอ่านคอมมงคอมเมนต์อะไรเนี่ยผมดูดูนะคอมเมนต์นะ เนี่ยกฎหมายนี้ไม่กระตุ้นการท่องเที่ยวนะครับอืมอะไรต่างๆเนี่ย เออนะครับอวสานร้านข้าวต้มโต้รุ่งเนี่ยนะครับชาวบ้านจะเจ๊งหมดข้าวต้มโต้รุ่ง นะครับนะครับร้านอาหารที่แย่มาแล้วก็จะแย่หนัก นะครับควรอารมณ์อร่วยบ้าง นะครับอืมแล้วก็อะไรนะ เอ่อ นะครับมีอะไรครับเนี่ย เออนอกนั้นก็เป็นคำหยาบนะ อืม นะครับเอ่อก็ให้เลิกผลิตไปเลยหรือไง เนี่ยเปิดช่องทางหาเรื่องรีดไถเงินประชาชนหรือเปล่า นะครับอืม นะครับออกกฎหมายควบคุมการกินเหล้าอืม อ่าอะไรต่ออะไรเนี่ยอืม ใช้อะไรคิด ใช้หัวล่างหรือหัวบนอืมนะครับอืมอะไรต่ออะไรเนี่ยอืมดูแล้วเนี่ย กฎเกณฑ์หยุมหยิม ตั้งแต่ห้ามร้าน ขายแอลกอฮอล์ในปั๊มแล้วอืมความสุขเล็กๆของของประชาชน นะครับอืม โอ้ไม่รู้อะไรนะครับใช้ส่วนไหนคิดอืมกัญชากระท่อมล่ะทำไมไม่ควบคุมแหล่งท่องเที่ยวผับบาร์คงเจ๊ง นะครับอืม กินนอกร้านได้ไหม นะครับอืมนะครับขายไปเถอะยี่สิบสี่ชั่วโมง กระท่อมกัญชากระท่อมก็ยังสามารถ เสพกันได้เลย อืมนะครับเป็นความคิดที่ไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่ อืมมีอะไรพวกเนี้ย นะทำให้เกิดช่องว่างทำให้เกิดการหาผลประโยชน์ นะครับอืมไม่เห็นด้วยกับกฎหมาย อืมผู้ประกอบการก็คงเจ๊งนะครับนี่นะครับนี่คือผมดูแล้วมันอะไรยังไงเนี่ยฮะอืมนะครับดูแล้วมันยังไงนะฮะ เออดูอ่านจากคอมเมนต์นะประชาชนไม่ค่อยจะเห็นด้วยเพราะฉะนั้นรัฐบาลอนุทินก็ต้องไปดูจะทำยังไงเนี่ยนะครับนะตำรวจเขาต้องปฏิบัติตามกฎหมาย นะครับถ้าพบการกระทำความผิดก็ตำรวจก็ต้องจับแต่ถ้าเกิดตำรวจไปจับแล้วไปรีดไถมาท่านก็ถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปไว้นะสมมุติท่านกำลังดื่มๆแล้วตำรวจมาบอกเฮ้ยเอ็งกินเหล้านอกเวลานะครับนี่หลังเที่ยงคืนแล้วนะเขาก็ตำรวจไถตังค์ท่านก็ถ่ายคลิปนะ ตำรวจก็ถูกออกจากราชการนะครับ นะเพราะฉะนั้นนะครับถ้าโดนตำรวจไถเนี่ยตำรวจเขาบอกเลยผมผมคุยนะเขาบอกเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปอย่าไปเพ่งเล็งตำรวจแต่ฝ่ายเดียวไปดูนะครับว่า นะครับนะไปไปดูนะครับว่าทำไมออกกฎหมายถ้าจะแก้ให้ดีนะครับแก้ยกเลิกกฎหมายไป นะครับจะดีกว่า นะยกเว้นว่ามันมีอะไรที่มันดูแล้วมันจำเป็นต้องออกกฎหมายก็ลองลองคิดดูนะเออเดี๋ยวบางคนก็จะคิดว่าเอ๊ะรัฐบาลไม่มีอะไรทำหรือเปล่า อยู่ดีๆก็ไปรังแกคนขี้เมาซะ ส่วนไอ้เรื่องเมาเมาแล้วขับอะไรเนี่ยน่าจะเพิ่มโทษในหนักๆนะไอ้พวกเมาแล้วขับเนี่ย เช่นเวลาชนก็เอาเจตนาฆ่าไปเลยเหมือนในต่างประเทศเมาแล้วขับก็เท่ากับว่าเจตนาฆ่าเอออย่างเงี้ยเอาให้มันโดนประหารชีวิตไปเลยพวกเมาแล้วขับเนี่ยผมว่าดีนะมันจะได้หยุดนะอย่างผมเนี่ยก็เมาแล้วเวลาไปกินไปอะไรก็เมาแต่ผมก็มีลูกน้องขับรถมันก็ไม่ไม่เคยทำอะไรที่ผิดกฎหมาย ไม่สร้างความยุ่งยากลำบากใจให้กับตำรวจ นะครับนะครับอ่าคิดยังไงครับพี่น้องครับ นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะ เออนะนะครับ เอ่อไม่เอากัญชาน้ำกระท่อมบุหรี่เอาครับอืมพี่น้องคิดยังไงนะฮะร้านโชห่วยเขาเปิดตั้งแต่เช้ายันมืดอ๋อครับ นะว่ากันไปฮะก็ไม่รู้จะเรื่องยังไงนะเรื่องนี้เรื่องใหญ่นะ นะครับเรื่องใหญ่เรื่องใหญ่นะครับนะครับนี่เพื่อไทยเขาโวยแล้ว นายชนินนะครับสสเพื่อไทยเนี่ยนะครับอดีตกรรมาธิการพรบควบคุมแอลกอฮอล์ฉบับใหม่ ห้ามดื่มในร้านในเวลาห้ามขายเป็นเรื่องที่กรรมาธิการมีการพูดคุยกันอย่างเข้มข้นถึงการเห็นชอบให้เพิ่มมาตรการนี้ขึ้นมาเป็นการเพิ่มควบคู่กับการเตรียมผ่อนคลายเวลา ขายเพิ่มขึ้นโดยสภาเห็นชอบให้ยกเลิกประกาศคณะปฏิวัติที่ห้ามให้มีการขายแอลกอฮอล์ในช่วงเวลา สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ไปพร้อมกัน ดังนั้นรัฐบาลแก้ปัญหานี้ได้โดยการออกประกาศฉบับใหม่ที่กำหนดเวลาห้ามขายให้สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจ อืม ก็ไม่รู้อะไรยังไงนะว่ากันไปนะเรื่องนี้นะ นะครับว่ากันไปเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับเรื่องเรื่องขี้เมาเนี่ยมันเรื่องใหญ่นะครับเรื่องต่อไปอยากให้พูดเรื่องอะไรครับบิ๊กโจ๊กอ๋อ บิ๊กโจ๊กกับอ่าบิ๊กอัดนะโจ๊กอัดคู่หูแพ็คคู่ นะครับนะอ่าเล่นตำรวจหนักเลยครับ นะครับนะทั้งสองคนนี้ก็ตั้งคำถาม นะครับนะกล่าวหาตำรวจ บางส่วนบางนายมีส่วนเกี่ยวข้องกับการรับสินบน นะครับไม่ดำเนินคดีกับเอ่อสสท่านหนึ่งทางภาคใต้ นะครับอะไรต่ออะไรต่างๆมากมายเลยนะครับตอนนี้ตำรวจเขาเองเขาก็ออกมาตอบโต้แล้ว นะถ้าใครติดตามก็จะเห็นและคนที่ก็โดนกล่าวหาว่าหาเขาเขาไปจับกุมคนนั้นคนนี้เขาบอกเขาปฏิเสธเขาไม่ได้เกี่ยวข้องเลย นะครับเอ่อแล้วก็การออกหมายจับ นะ เออการออกหมายจงหมายจับเนี่ยเขาก็ยืนยันว่ามีพยานหลักฐานชัดเจนในการที่ศาลออกหมายจับ นะครับไม่มีการกลั่นแกล้งเอ่อเอ่อบิ๊กโจ๊ก นะครับนะคราวนี้ไอ้เรื่องการออกหมายจับบิ๊กโจ๊กเนี่ยนะครับ ผมอยากจะกราบเรียนพี่น้องประชาชนนะครับนะครับเราติดตามข้อมูลข่าวสารเนี่ยต้องทำการบ้าน นะครับเข้าไปดูข่าวเก่าๆนะเกี่ยวกับเรื่องการออกหมายจับบิ๊กโจ๊กไปดูนะการออกหมายจับบิ๊กโจ๊กเนี่ยครับที่พลตำรวจตรีรู้สึกจะธินกร นะครับที่เขาให้สัมภาษณ์วันนี้ผมดูข่าวนะการไปยื่นคำร้องต่อศาลออกหมายจับบิ๊กโจ๊กตอนที่เขาก่อนที่จะออกจากราชการเลยเนี่ย เป็นอำนาจหน้าที่ของศาล ตำรวจมีหน้าที่รวบรวมพยานหลักฐานต่อศาลเพื่อขอออกหมายจับดังนั้นเนี่ย พยานหลักฐานไม่ต้องเพียงพอมีน้ำหนัก มั่นคงเพียงพอในการที่จะออกหมายจับผู้ต้องหาโดยเฉพาะที่ยศระดับพลตำรวจเอก นะครับเพราะฉะนั้นตำรวจเขาชี้แจงว่าการออกหมายจับเนี่ยเป็นไปโดยชอบด้วยกฎหมายตำรวจไม่ได้กลั่นแกล้ง นะครับแล้วคนยศพลตำรวจเอกนี่ไม่ได้ออกหมายจับง่ายๆถ้าผมจำไม่ผิดตอนนั้นเนี่ยผมติดตามข่าวอยู่มีการออกหมายเรียกไปถึงสามครั้ง เท่าที่ผมจำได้นะสามครั้งแล้วและท่านไม่มานะครับพยานหลักฐานมีพยานหลักฐานควรเชื่อว่าได้กระทำความผิด นะตามวิอาญามาตราหนึ่งร้อย สามสิบสี่แล้วก็มาตราหกสิบหก นะครับมาตราหกสิบหกของวิอาญาใครเรียนกฎหมายมาก็ไปดูนะหนึ่งสามสี่ไปดูมาตราหกสิบหกวิอาญานะคดีที่มีโทษจำคุกเกินสามปีเขาเรียกว่าคดีอาญาร้ายแรงมีพยานหลักฐานน่าเชื่อว่าน่าจะได้กระทำความผิด ไม่มาตามหมายเรียกให้สันนิษฐานว่าหลบหนีเพราะนั้นหลายๆอย่างมาก็เพราะนั้นขั้นตอนกระบวนการในการออกหมายจับบิ๊กโจ๊กสมัยนั้นนะผมเชื่อมั่นว่าศาลท่านให้ความเป็นธรรมกับบิ๊กโจ๊กครบถ้วนแล้ว นะครับนะและเรื่องต่อมานะครับทั้งบิ๊กโจ๊กและบิ๊กอัดเนี่ยนะโจ๊กอัดที่มาทำนองเหมือนว่าเอ๊ะทำไมสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ไม่ไปปราบเว็บพนัน นะครับผมก็สอบถามนะครับตำรวจบางท่านในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาบอกว่าการที่จะไปปราบไปจับเว็บพนันต่างๆที่เราเห็นเนี่ย นะครับเอ่อมันไม่ใช่เรื่องง่ายเขาก็พยายามทำแล้วมันก็เปลี่ยน ไอ พี ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะไอ้พวกนี้เซิร์ฟเวอร์อะไรต่างๆมันอยู่ในต่างประเทศ พี่น้องพี่น้องประชาชนเข้าใจไหม นะเหมือนเราจะจับบ่อนการพนันเนี่ย นะมันอยู่ในประเทศไทยเนี่ยจับได้แต่ถ้าเกิดมันอยู่ในเขมรจะไปจับอะไรล่ะครับ นะแค่เดินไปถึงชายแดนมันก็เจอเขาเรียกอะไรทุ่นระเบิดแล้วยกตัว